ตื่นเต้นจังเลยอยู่ที่ไหนกันเนี่ยบ้านก้อย
วันนี้นะคะเราจะ live session
Inspiration ยังไงคะ
hurt ไง
อ๋อ
จบก่อนจะร้องอันนี้ก็คือต้องมีการ warm
ว่า
หลับตาหา ภาพเธอหวนคืนกลับมานะคนดีพอได้แล้ว
มีคนรักมาปลุกแต่เช้าเลยค่ะ
เสียงมึงแหบอะไรอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่อะไรวันนี้เราจะไปทำบุญกัน
บ้า เราจะไปทำบุญกันนะคะ
ใช่
ชาวราศีเมษอย่างเรา
แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทำอะไรร้องเพลงกันสักหน่อย
มันใช่ live session หรือเปล่า
<laughs> คือจริงๆมีคนคอมเมนต์เยอะมากว่าอยากฟัง live session วีกับก้อย แต่สิ่งที่ได้คือบอลกับก้อย
ไหนลอง warm สักท่อน
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอนะโอนะโอ
โอ้ฮะโอเอาไม่ใช่
ชื่อ อะโอ เหนื่อยอะทุกคนเหนื่อยกับมันป้ากดไลค์กดแชร์กด subscribe มันด้วยแล้วมันมาใช้บ้านก้อยกินข้าวบ้านก้อยนอนบ้านก้อยทำบุญก้อยทำทุกอย่างกับกู
เออ ร้องเพลงบ้านไก่ บ้านไก่ Good morning ค่ะคุณแม่ มากินข้าวเช้าไงเป็นลูกบ้านนี้
ทุกคนมันทำตัวเป็นลูกบ้านดีสุดๆอ่ะ
กิจกรรมของเรานะฮะ ก็คือไปทำบุญ ปล่อยปูจังหวัดอะไรอะ
ก็บอกเลยพี่สมุทรสาครอ่ะ
สมุทรสาครทุกคน แล้วก็ปล่อยเสร็จแล้วก็กินข้าวระหว่างทางกลับบ้าน แล้วก็กลับมาขอฝึก1วัน
ลอง
จริงๆอาจจะร้องเพลงวันนี้เลย แต่ก็ค้นพบว่า
เพราะว่าเสียงของเรามันไปรอดค่ะ
<laughs>
เราสองคนกำลัง warm เสียงกันอยู่
เติม
แม่นึกว่าใครเข้ามาอาขยะ
คุณแม่มาเป็นคอรัสนะฮะ
กูไม่ให้แม่กูเป็น main character ด้วย
<laughs> หนูจองแล้ว
แม่กูไม่ได้ร้องนำด้วย
เดี๋ยวโดนดุแต่เช้ามันจะไม่เป็นเลิกที่ดีเราไปกันดีกว่า ตอนนี้เราก็อยู่ที่ปล่อยปูเรียบร้อยทุกคน เราจะมาทำบุญใหญ่กันเพื่อต้อนรับ วัน ดาวย้าย
น้องยังอยู่ปะเนี่ยปล่อยเลยดีป่ะ
เวลาปล่อยน้องปู
คนนี้อยู่คนนี้ไหวไหมเนี่ย
แต่คนเนี้ยพร้อมมากที่จะออกไปแล้วได้เวลาเริ่มปล่อยแล้วทุกคน
สวัสดีทุกท่าน
ตื่นเต้นจังเลยอยู่ที่ไหนกันเนี่ยบ้านก้อย
ทุกคนรู้ปะอีนึงเนี่ยฉันงงมากตั้งแต่วันเกิดคือมันนอนมาทำตัวเป็นลูกแม่มาทำให้แม่ฉันด่าฉันมาถ่ายงานมาถ่ายบ้านกูอีก
ไม่คือ ต้องบอกงี้ว่าเขาเรียกว่าครบรอบ1 ล้านของเพื่อนก็เลยมาฉลองกับเพื่อนด้วย
ส่วนวันนี้ครบรอบ
2 ล้านคือตั้งใจว่าทุกๆล้านของก้อยเนี่ยจะมีกูอยู่
วันนี้นะคะเราจะ live session
ใช่
ซึ่งถ้าถามว่าก็อยากร้องเพลงอะไรแบบนี้ใครก็ร้องกับเพื่อนแหละเพราะร้องกับคนอื่นเขินคนอื่นเขาร้องเพราะ
น่ารักที่สุดเลย
ก็ฟังไปนะคะเพลินๆเปิด live session ของเรากันด้วย
จริง ใครยังไม่เคยดูเพลงก้อยอย่าลืมไปฟังกันนะ เขาเลิศนะเพลงเนี้ย Inspiration ยังไงคะ
hurt ไง จบเลิกกับแฟนจบปกติฉันเป็นคนที่
อ๋อ
เวลามีอารมณ์แบบมันต้องออกมาทางศิลปะ
artist ในสายเลือด
มันต้องออกมาสักทางแล้วก็
พอปีก่อนก็เขียนหนังสือ ปีนี้ก็เลยอยากแต่งเพลง ปีหน้าทำอะไรอ่ะ
ใช่ แต่งหน้า คิดไว้ก่อนอย่าทำละครเวทีคืออาจจะอยากกลับสู่เบื้องหลังมากขึ้น
อ่ะนอกจากงานนะครับมีอย่างอื่นไหมฮะอะไรสาระอะไรสาระแบบเพื่อนดูมีแต่เรื่องสาระอะไรเรื่องอะไรสาระแบบกูบ้าง
เรื่องไร้สาระแบบ bossoq เลยก็คือก็ยังดูมีสาระกว่ามึง
เออ คือ
ก็คืออยากไปเฟรนช์ฟราย
อุ้ยเป็นไฟ
อยากไปเฟรนช์ฟรายแต่ว่าทริปของเราจะเกิดขึ้นในปีนี้แน่นอนเดี๋ยวมาดูกันว่าไปไหน
ซึ่งจริงๆก็คือพอเพื่อนแต่งเพลงอายุ30กูก็เลยรู้สึกว่าอายุ30กูอยากทำอะไรอยากร้องเพลง
นี่แหละเห็นปะ
<laughs> คือความฝันคือความฝั
คือเราก็ได้ matching กัน
เพราะก้อยบอกเสมอว่าถ้าเกิดมันไม่มีคนมาให้เราอ่ะเราก็ทำเองเลยกูก็เลย
อันนี้เรื่องจริง ก็ขอให้เครดิต bossoq คือถึงบอสจะไม่ได้ร่วมการแต่งหรืออะไร แต่ว่าก้อยเนี่ยจะเป็นคนเช็ค mass จาก bossoq แล้วมันจะมีช่วงแรกที่ฟังมันบอกว่าเหมือนมันยังไม่ mass อะ เขามันบอกว่ามันชอบความดราม่าแล้วก็แบบกูร้องช้ากว่านี้ซิกูแน่นกว่านี้ซิแล้วรอให้ทุก draft เช็ค mass ตลอด MV ก็เช็ค แล้วมันพิมพ์มาว่าอะไรรู้ป่ะตอน MV น้ำตาน้ำตามา
จริงเลยก้อยพิมพ์มาเลยบอกว่า
เท่านั้นแหละเลิศ
แต่จริงๆตอนนั้นพูดตรงๆคือชอบเพลงของก้อยมากตอนที่ก้อยมันส่งมาให้ฟังแล้วกูอินไงกูก็อกหักเหมือนมึงปีเดียวกัน
ก็ไม่ไปไหนเลย เขาร้องใช่อกหักปีเดียวกัน bossoq คือตัวแทนของแบบ majority บอสเป็นคนเสพสื่อเยอะแคปชั่นทุกอันของก้อยนัตตี้ดรีมคือ bossoq หรืออะไรที่มันเป็นแบบไวรัลไวรัลคิดคำนี่คือมันสมองของ bossoq พูดให้ฟัง
โอ้ยอขนาดนี้มีความสุขแล้ว
ไม่ใช่อะไรออกจากบ้านกูไปสักที เร็วๆ
เพื่อนเนี่ยเป็นทุกอย่างเลยจริงๆทั้ง
แต่งเพลงให้ร้องมาร้องด้วยกันยืมบ้านให้ร้องเอาวันก่อนก็มานอนบ้านอีก
เป็นทุกอย่างจริงๆอยู่กับขาดเพื่อนไม่ได้
เนี่ยแหละไม่มีผู้อ่ะชีวิตมันจะเริ่มเป็นอย่างเงี้ยมันจะเริ่มอ่อมเริ่มอยู่กับเพื่อนเริ่มไม่มีคนคบเห็นปะตอนแรก friend ไฟมี7 คนแม่งไม่โผล่หัวมาสักคนแม่งอยู่2คนก่อนจะร้องอันนี้ก็คือต้องมีการ
เขา เขามีกันหมดเลย
warm ต้องแบบทำไงก็ได้เพราะฉะนั้นขอเบิกตัวนะคะครูพี่น้องเบส
วอร์มนิดนึงอ่ะ คุณน้องเบย์กระบอกไม่ต้องเปลี่ยน <laughs> น้องสาววัดเองคือจริงๆคือจะมาขอทิปเฉยๆว่าเราจะร้องเพลงให้เพราะต้องทำยังไง
ครูน้องเบสพี่ เป็น trick สำหรับเพลงนี้ถ้า
สำหรับเพลงนี้
มีอะไรบ้างท่อนไหนบ้างที่จำเป็น
ที่ดูขยี้อะไรอย่างเงี้ย
ท่อนที่ pre-hook อ่ะมันแบบว่าเหมือน pre เข้าไปท่อน
pre-hook
hook ก็เลยรู้สึกแบบ
ท่อน pre-hook คือท่อนเหมือนยังคงหา
ไม่เคย เป็นท่อนที่แบบ challenge
มันบิวอารมณ์ใช่ไหม
ทั้งผู้หญิงผู้ชายร้องแล้วก็ challenge ดีอาจจะต้องใช้ support เยอะนิดนึง
ซึ่งทำยังไงการ support เนี่ย
ก่อนอื่นเลยร้องเพลงคือเราต้องแบบให้กระบังลมเราพร้อมขยายอัน
ระวัง
อ๋อก็คือไม่ควรห่อตัวเกินอะไรอย่างเงี้ยหรอ
นี้ ใช่เพราะว่าบางทีนั่งห่อมันจะทำให้เหมือนแบบ
ปล่อย ลมมันไม่เข้าอย่างเงี้ยหรอ
ตัว support เรามันไม่ทำงานอะไรเงี้ย
ไปเรียนกับน้องกูได้
เราต้องฝึกที่ลมก่อน
มันขายแล้วค่ะบ้านมิจฉาชีพ คือมาใช้บ้านเขาให้เขาร้องเพลงแล้วไอ้นี่
และโฆษณาด้วย
น้องเพลงก็มาบอกหนูขายคอร์สร้องเพลง อ่ะต่อ
กำลังลงไงต่อ
อ่ะให้ลองฝึกลมก่อนให้คิดเป็นตัว S ยาวๆแบบมีแรงส่งไปข้างหน้า แล้วคราวนี้ลองแบบจับใต้ซี่โครงเราที่มันเป็นกระบังลมใช่ป่ะถ้ามันแฟบไม่ได้ค่ะ
ไหนล่ะ ห้ามแฟบเหรอ
หรอ
มาดามห้ามแฟบเหรอ
อ่ะผิดเลยอ่ะให้จับมันจะไม่แฟบต้านไว้เห็นป่ะ
อ๋อคือต้องสู้
ต้องสู้ไว้ ถูกต้อง
แล้วก่อนที่เราจะร้องจริงอ่ะคือเราควรทำสิ่งเนี้ยก่อนร้องเสมอปะ
ควร warm up ก่อนฝึกลมก่อนอย่างแรกก็ได้แล้วก็แบบ
โอเค
warm เป็นเสียงให้เสียงเรามันเปิดขยายอาจจะเป็นแบบกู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 อย่างนี้ เอาแบบสูง warm แบบ head voice เลยโอเค
โอเค
กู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  หายใจ กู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 แล้วโห support ตรงนี้นะคะ
กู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  กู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 
โอเคประมาณนี้ ก็ tips and trick นะครับทุกคนก็คือต้อง warm เสียงก่อนเซตกระบังลมเปิดให้มันแบบเสียงมันตื่นอ่ะ
ใช่ถูกต้องแล้วก็เวลาร้องให้คิดเหมือนเราพูดไม่ต้องแบบไปทำเสียงใหญ่หรือแบบเสียงเล็กอันนี้ไม่เอา
โอเค
พูดปกติ
ขอบคุณมากครับคุณพี่เบส
ค่ะ
ครูพี่เบสเดี๋ยวเราจะมาลองกัน
ได้เวลาแล้วได้ร้องเพลงของเพื่อน
โอเค เพราะฉะนั้นเราจะมาร้องเพลงจางหายกัน
เราจะเป็นเวอร์ชันอะคูสติกด้วย
Yes พร้อม
พร้อม
เจอกัน
นานแล้วที่ฉันและเธอห่างกันไป ฉันเฝ้ามองเธออย่างห่วงใยแล้วหวังให้เธอไปได้ดี แต่เวลาครั้งนี้ดูเหมือนไม่เป็นใจ เมื่อคิดอยากเริ่มใหม่กับใคร แต่ก็ยังอยู่อย่างนี้
ยังคงหาว่าตอนนี้เธออยู่ที่ไหน ยังคิดถึงและบางทีก็เผลอใจไป ในวันที่อ่อนล้าฉันไม่รู้ฉันจะพูดกับใคร ยังเป็นเธออยู่เสมอไม่เคยจากไปไหน
โอ้ฉันรอรักช่วยจางหายไปจากใจฉันเสียทีกี่ครั้ง ที่อยากก้าวไปแต่ยังอยู่ตรงนี้หลับตาหา ภาพเธอหวนคืนกลับมานะคนดีพอได้แล้วแม้คิดถึงทุกทีพอกันทีหัวใจฉันอยากลืม
ยังคงหวัง ว่าวันนี้เธอยังคงสดใสแบบที่ฉัน ไม่ต้องกังวลว่าเธอจะเป็นอะไร
แต่ตอนนี้ความคิดถึงไม่เคยไปจากใจ ยังเป็นเธออยู่เสมอไม่เคยจากไปไหน
โอ้ฉันรอรักช่วยจางหายไปจากใจฉันเสียทีกี่ครั้ง ที่อยากก้าวไปแต่ยังอยู่ตรงนี้หลับตาหา ภาพเธอหวนคืนกลับมานะคนดีพอได้แล้วแม้คิดถึงทุกทีพอกันที
หัวใจฉันอยากลืมไปคิดถึงเธออย่างนี้ทุกครั้งที่มองไปเห็นเธอในราตรี
อ้อมกอดความรักแม้ผ่านไปนับปีวันจะช่วยจางหายไปสักทีแต่คนดีเพราะเธอกลับมายังคิดถึงเธออยู่อย่างนี้ทุกครั้งที่มองฟ้ายังเห็นเธอในราตรีอ้อมกอดของความรักแม้ผ่านไปนับปีวันเธอช่วยจางหายไปสักทีแต่คนดี
โอ้ฉันรอรักช่วยจางหายไปจากใจฉันเสียที
กี่ครั้งที่อยากก้าวไปแต่ยังอยู่ตรงนี้
หลับตาหา ภาพเธอหวนคืนกลับมานะคนดีพอได้แล้วแม้คิดถึงทุกทีพอกันทีหัวใจฉันอยากลืม พอได้แล้วแม้คิดถึงทุกทีพอกันที วันนี้ฉันจะลืม
ต้อง speed
โอเคเลิกเกรงกัน
ครั้งนี้ดูเหมือนไม่เป็นใจ
9.5 ไปเลย
9.5อันนี้โกหกนะ อันนี้หนู